ชอบมาก DR.J ค่ะ ยาสีฟันออร์แกนิกปลอดภัยไร้สารเคมีนั้นกลิ่นของเขาจะค่อนข้างที่จะหอมสดชื่นมากนะคะ ไม่เย็นไม่เผ็ดแล้วก็ไม่แสบปากด้วยค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของ DR.J แล้วคราบชากาแฟนะคะ ก็หายไป ฟันขาวขึ้นค่ะ ปัญหากลิ่นปากหายไปค่ะ สุขภาพในช่องปากเนี่ยมันดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันของ DR.J นี่นะช่วยลดกลิ่นปากและฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก แล้ววันนี้เมฆก็จะมาลองใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนเวลาแปรงคือจะบอกว่ายาสีฟันอะไม่เผ็ดเลยนะครับ แล้วแบบรู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยครับ หลังจากแปรงฟันเสร็จครับรู้สึกว่าช่องปากเราสะอาดและหอมสดชื่นขึ้นเยอะ
มั่นใจในเรื่องของกลิ่นปากตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนหมดวันเลยล่ะค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ ยาสีฟันDR.J Natural แท้ๆ ไม่มีสารตกค้างแน่นอน